เคยสงสัยไหมครับว่าทีมที่เก่งๆ ที่ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรกัน จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการมีคนเก่งๆ อยู่ในทีมนะครับแต่เบื้องหลังมันคือระบบที่มองไม่เห็นต่างหาก วันนี้เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวของระบบที่ว่านี้กันครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนทีมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นทีมที่โตได้เรื่อยๆ และแข็งแกร่งแบบไม่มีวันล้มเลย โห คำถามนี้อาจจะฟังดูแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ทีมกำลังเจอปัญหานี้อยู่จริง ๆ คือการที่เราฝากความหวังของทั้งทีมไว้กับคนเก่ง ๆ หรือดาวเด่นแค่ไม่กี่คน แล้วเคยคิดไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งดาวเด่นคนนั้นลาออกไป หรือหมดไฟขึ้นมาล่ะ ทีมก็อาจจะพังครืนลงมาได้ง่าย ๆ เลย นั่นแหละครับ คือความเสี่ยงที่เรากำลังจะมาหาทางแก้กันในวันนี้ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันนะครับ โอ้โห ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลย ด้านหนึ่งคือทีมที่เต็มไปด้วยดาวเด่น ซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนกับตึกเจงก้าที่เราดึงออกชิ้นหนึ่งก็พร้อมจะล้มได้ทุกเมื่อ แต่อีกด้านหนึ่งคือ ทีมที่เป็นดาวเด่นด้วยระบบครับ ซึ่งมั่นคงเหมือนพีระมิดเลย เพราะความสำเร็จของทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถูกฝังรากลึกอยู่ในระบบที่แข็งแกร่งนั่นเองครับ แล้วทางออกมันคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ เราต้องเลิกสร้างทีมแบบพึ่งพาฮีโร่แล้วหันมาสร้างระบบปฏิบัติการ หรือ operating system ให้กับทีมแทน ซึ่งมันก็คือกลไกที่จะผลิตผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมออกมาได้อย่างสม่ำเสมอและคาดเดาได้ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือออกไปจากทีมก็ตาม เอาละครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าระบบปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันตั้งอยู่บนเสาหลักสำคัญ 4 ต้นครับ ที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากกับดักดาวเด่นได้อย่างถอนรากถอนโคนเลย เราจะมาเจาะลึกกันไปทีละเสาเลยนะครับ ตั้งแต่การคัดคน การฝึกฝน การสร้างแรงจูงใจ และการกำกับดูแล เพื่อจะดูว่าเราจะสร้างทีมที่ไม่มีวันแตกสลายขึ้นมาได้ยังไง เริ่มกันที่เสาหลักแรกเลยครับ การคัดเลือกคนหรือ recruitment ซึ่งหัวใจของมันไม่ใช่แค่การจ้างคนมาเติมให้เต็มตำแหน่งนะครับ แต่เป็นการหาคนที่มี DNA ที่ใช่ ที่ตรงกับระบบของเรา เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งจากภายใน แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาคนเข้าเข้าออกออกในระยะยาวได้ด้วย ปรัชญาทั้งหมดของระบบนี้เนี่ยสรุปได้ในประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังประโยคนี้เลยครับ คัดคนที่ใช่ ฝึกให้เป็น กระตุ้นให้สู้ ดูแลให้ถึงเป้า เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันร้อยเรียงกันเป็นลูกโซ่เลย ถ้าเราเริ่มต้นถูกตั้งแต่การคัดคน ทุกขั้นตอนที่ตามมา มันก็จะง่ายขึ้นเอง ขาดข้อไหนไปไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เราไม่ได้มองหาใครก็ได้นะครับ แต่เรากำลังมองหาคนที่มีความพร้อมที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่างเช่น พนักงานที่รู้สึกว่ารายได้มันตันแล้ว อยากไปต่อ หรือฟรีแลนซ์ที่อยากได้ความมั่นคงในชีวิต คนกลุ่มนี้ไหมครับ คือคนที่มีแรงผลักดันสูง และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปกับระบบที่มีโครงสร้างชัดเจนให้
กระบวนการคัดเลือกของเราเลยเป็นเหมือนกรวย 4 ชั้นครับ ที่จะค่อยๆ กรองหาเพชรเม็ดงามที่ใช่ที่สุด เริ่มจากการดึงดูดคนที่มีแววเข้ามา จากนั้นก็คัดกรองทัศนคติเบื้องต้น พอผ่านแล้วก็มาสัมภาษณ์เชิงลึกเพื่อดูความมุ่งมั่นตั้งใจ และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการตั้งความคาดหวังให้ตรงกัน เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้คนที่พร้อมจะโตไปกับเราจริง ๆ
พอเราได้คนที่ใช่มาแล้ว ก็มาถึงเสาหลักที่ 2 ครับ นั่นคือการฝึกฝนหรือ training แต่เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การสร้างอัจฉริยะหรือซูเปอร์สตาร์แค่คนเดียวนะครับ แต่เป็นการสร้างมาตรฐานความเป็นเลิศที่ใครๆ ก็สามารถทำตามได้ต่างหาก
การฝึกฝนของเราเปรียบเหมือนการสร้างพีระมิดเลยครับ เราไม่ได้เริ่มจากยอดนะ เราเริ่มจากฐานที่แข็งแรงที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องของทัศนคติความเป็นมืออาชีพ พอฐานแน่นปึ๊กแล้ว เราถึงจะค่อยๆ ต่อชั้นที่ 2 ด้วยทักษะการขายที่เป็นแกนหลัก และยอดพีระมิดก็คือการพัฒนาไปสู่ความเป็นผู้นำที่สามารถจัดการเคสยากๆได้ นี่คือเส้นทางการเติบโตที่ชัดเจนของทุกคนในทีมครับ และนี่คือแกนหลักของทักษะที่เราจะปั้นกันครับ 7 ขั้นตอนการขายที่เป็นเหมือนแผนที่นำทางหรือ GPS ให้กับทุกคนในทีมเลย ตั้งแต่การหาลูกค้าไปจนถึงการปิดการขาย ทุกคนจะใช้แผนที่ฉบับเดียวกัน กระบวนการเดียวกัน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนั้น สามารถสร้างซ้ำได้เสมอ ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย มาถึงเสาหลักที่ 3 กันครับ การสร้างแรงจูงใจ เรื่องนี้สำคัญมากนะฮะ มันไม่ใช่แค่การปลุกไฟให้ลุกพรุบแล้วก็มอดไป แต่คือการติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเข้าไปในใจของทีมเลย เพื่อให้พวกเขามีความแข็งแกร่งจากภายใน และไปต่อได้ในระยะยาว
หัวใจสำคัญของการสร้างแรงจูงใจก็คือการเข้าไปทลายกำแพงในใจของคนในทีมให้ได้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นความกลัวการขาย ความขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่ง หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้อใจเวลาโดนปฏิเสธ ระบบของเราจะเข้าไปจัดการกับอุปสรรคทางความคิดเหล่านี้โดยตรงเลยครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องก้าวข้ามไปให้ได้
มีประโยคนึงที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ คือการถูกปฏิเสธเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนคุณค่าในตัวเรา มันคือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะ ที่ช่วยให้ทีมเข้าใจว่าการโดนปฏิเสธเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องปกติธรรมดาของงาน ไม่ใช่ความล้มเหลวส่วนตัวเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นการสร้างแรงจูงใจของเรามันเลยไม่ใช่เรื่องนามธรรมครับ มันมีระบบของมันที่ชัดเจน ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ คือ 1. การเข้าไปปรับเปลี่ยนความเชื่อผิดๆ หรือทัศนคติที่เป็นอุปสรรค 2. การจัดการพลังงานของทีมให้บวกอยู่เสมอ ด้วยการฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ ร่วมกัน และ 3. การช่วยสร้างตัวตนของทุกคนให้เป็นมืออาชีพที่น่าภาคภูมิใจครับ และแล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายครับ การกำกับดูแลหรือ supervision ซึ่งต้องขอย้ำคำโตๆเลยนะครับว่านี่คือการปรับทิศทาง ไม่ใช่การจัดการแบบจู้จี้ มันเหมือนการเป็นโค้ชที่คอยช่วยปรับหางเสือเรือให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไปคอยจ้ำจี้จ้ำไชฝีพายครับ
แล้วเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มันคือแดชบอร์ดไฟจราจรเนี่ยแหละ สีเขียวคือไปได้ดี เป็นไปตามแผน เราก็ให้กำลังใจกันไป สีเหลืองคือเริ่มมีสัญญาณเตือน ต้องเข้าไปโค้ชและปรับแผนกันหน่อย ส่วนสีแดงคือหลุดเป้าแล้ว ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือทันทีครับ ระบบนี้มันทำให้เราเห็นปัญหาก่อนที่มันจะลุกลาม แล้วก็เข้าไปช่วยทีมได้ทันท่วงทีครับ การกำกับดูแลจึงไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ มันเป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อย ๆ เลย เราจะทบทวนผลงานกันเป็นประจำ วิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงว่าติดขัดตรงไหน จากนั้นก็ช่วยกันสร้างแผนแก้ไข แล้วก็ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าการโค้ชของเรามันมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ทีมพัฒนาขึ้นจริง ๆ พอเราเอาเสาหลักทั้ง 4 ต้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคัดคน การฝึก การสร้างแรงจูงใจ และการดูแลมาประกอบร่างกันปุ๊บ โอ้โห มันจะกลายเป็นเครื่องจักรผลิตความสำเร็จที่ทรงพลังมากๆ ที่สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งและยั่งยืนขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ
นี่คือสูตรสำเร็จของระบบนี้เลยครับ มันคือการเดินทางที่ชัดเจนมากๆ เริ่มจากการหาคนที่ใช่มาเข้าระบบ ฝึกฝนพวกเขาให้เก่งตามมาตรฐาน สร้างแรงผลักดันจากข้างใน และดูแลอย่างใกล้ชิด ผลลัพธ์ก็คือทีมที่สามารถสร้างความสำเร็จได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แบบไม่มีที่สิ้นสุด
และสุดท้ายนะครับผมว่าประโยคนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย ทีมที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงอ่ะไม่ได้สร้างขึ้นจากฮีโร่แค่คนสองคนครับ แต่สร้างขึ้นจากระบบที่ยอดเยี่ยม ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้เท่าเทียมกัน ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ ในระบบปฏิบัติการของทีมเราในตอนนี้ มีฟันเฟืองตัวไหน หรือมีส่วนไหนที่เราสามารถเริ่มลงมือปรับปรุงแก้ไขได้เลยทันที ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและยั่งยืนยิ่งขึ้นครับ